เจอเธอที่ไร ก็มีแต่เรื่องทุกข์ เวลามีความสุขไม่รู้เธออยู่ไหน โดนใครรังแก หรือเอาเปรียบเมื่อไร รีบมาทันใด ให้ฉันช่วยทุกที จากวันนี้ ให้เธอคิดใหม่ ลองใช้เวลากับสิ่งที่ดีโอ้ กับความเพียรของเธอที่มี จะทำให้เธอได้เรียนรู้ว่า เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอเธอคือเทวดาเทวดาคอยรักษาตัวเองไม่ต้องรอให้ใครเอื้อมมือไม่ต้องรอให้ใครนับถือ ศรัทธาและความดีงามอยู่ในตัวเธอ จาดาจาดาจา จาดาจา
ว่าไงนะครับ
คุณพีมะ เขาขอโอกาสพิสูจน์ตัวเองกับฉันอีกครั้งหนึ่ง
แล้วคุณตอบไปว่าไงอ่ะ
คุณพีมะก็เป็นคนดีนะ
คุณจะให้โอกาสเขาไหม
คุณพลอยใสครับ ผมต้องขอบคุณคุณมากๆเลยนะครับ ที่คุณให้โอกาสผม รับผมไว้พิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือผมอยากจะบอกว่า ถึงเธอจะผ่านผู้ชายร้อยพัน ไม่ทำให้ฉัน คิดว่าเธอนั้นจะต้อยต่ำถึงเธอเป็นคนขายร่าง ให้เขาลูบคลำ
คุณพีมะคะ คือ ไม่อยากจะว่าให้เจือนนะคะ แต่ว่าฉันยังไม่ได้ให้โอกาสคุณนี่
พี่พลอยใสถามจริงๆนะพี่ไปทำอะไรให้คุณพิมาเขาจะเทือนใจถึงนั่งเพ้อเจ้อเลอเหม็นเปรี้ยวอยู่เนี่ย
ก็แค่ พี่ยังไม่ได้ให้โอกาสคุณพีมาเขาอีกครั้ง
พี่เพชรฉันว่าเตือนน้องบ้างก็ดีนะพี่ว่าทำแบบเนี้ยระวังจะดับอนาถคาคานทอง
โอ้ยไม่ต้องเตือนหรอกฉันได้เตรียมทุกอย่างไว้ให้มันเรียบร้อยแล้ว
เอาเหรอ
อะไรอะ
เตรียมอะไร
สวดอภิธรรม
โอ้โหนี่พี่กับพี่เพชรก็พูดเกินไปถ้าพี่พลอยใส่เขา happy ก็ปล่อยเขาไปที่ชอบที่ชอบเถอะ
โอ้ยนี่พอแล้ว
เอา
เลิกประชดได้แล้วน่วมไปหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยสำลี ไหนสำลีบอกว่าสำลีได้รับเชิญไปเล่นละครพิเศษวันพ่อไง
ก็ไปสิแต่เดี๋ยวสำลีข้องใจมากเลยเนี่ยนี่เขาเชิญสำลีไปคนเดียวใช่ป่ะ แล้วดูดิทำไมทุกคนจัดเต็มขนาดเนี้ย
พี่เนี่ยนะเตือนพวกมันแล้วมันไม่เชื่อฟังพี่เลยดูพี่เนี่ยแต่งตัวเป็นธรรมดาเห็นไหมเป็นธรรมชาติ อ่ะแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยไอ้ปิ๊ดจ่าย
ไม่ใช่เรื่องนั้นโอ้โหนี่ยืนรวมกันแล้วเหมือนจะไปงานแซยิดขนาดนี้จะไปรถอะไรพี่ไม่อายชาวบ้านเขาไง
อุ้ยเรื่องนั้นไม่ต้องห่วง <coughs> คุณพีมะคะ
ครับผมรถเตรียมพร้อมแล้วนะครับเชิญเลยดีกว่าครับ
โอ้โห ไม่เอาเขาแล้วยังหลอกใช้อีก อย่างนี้เขาเรียกว่า
สวยสั่งได้
เหลว
แล้วจะไปไหม
ฉันนั่งหน้านะเขานั่งหน้า
ฉันด้วยฉันตัวถัง
โอ้ยอย่าทิ้งเขาดิ
พลอยใสครับ ผมจะมาขอบคุณนะครับที่คุณ ยังไม่ได้รับหิมะเป็นแฟนครับ
ฉันก็แค่คิดว่า ถ้าจะให้โอกาสใครสักคน ต้องให้โอกาสคุณปรับปรุงตัวก่อน
ปรับปรุงตัว คุณพูดเหมือนกับว่าผมทำอะไรผิดอย่างนั้นนะครับซึ่งความจริงแล้วเนี่ยคุณนะที่เปลี่ยนไปเป็นมาจนเข้าใจยากอ่ะ
สาธุ
ครับ
มันมีหลักง่ายๆอยู่นะ ว่า ถึงฉันผิดเนี่ย แต่ฉันก็ถูก จำไว้
ถึงฉันผิด แต่ฉันก็ถูกถึงคุณผิดแต่คุณก็ถูกแปลว่าคุณทำอะไรไม่เคยผิดเลยอะดิ พลอยใสไม่แฟร์เลยอะคุณ
ไอ้ทำไม ฉันบอกได้เลยนะแกเนี่ยเป็นอภิชาติน้องจริงๆเกิดมาชีวิตเนี้ยฉันไม่เคยเห็นสิ่งดีๆอย่างนี้มาก่อนเลยเชื่อไหมนางทำมึนกับนางพืชเนี่ยไม่เคยทำให้เลยอ่ะ
โอ้ยเว้ยนะ ว่าแต่ไอ้สำลีเนี่ยไอ้ละครวันพ่อที่เขาจะให้แกเล่นมันเรื่องอะไรวะ
เรื่องมงกุฎดอกแชร์อะ
แล้วมงกุฎดอกแชร์มันเกี่ยวอะไรกับวันพ่อรั่วปะเนี่ยสำลี
เฮ้ยเกี่ยวดิก็พ่อเนี่ยนะมัวแต่หลงมัวเมาในกามอารมณ์จนไม่มีเวลาสั่งสอนลูกกับเมียลูกกับเมียก็เลยโกงแชร์กันไง
โอ้ น่าดูมากเลยอ่ะ
โอ้ยไร้สาระฉันว่ากลับกันดีกว่าเหอะ
ไม่กลับเลยครับพลอยสายเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยนะพี่นกชัดชายเขาเล่นด้วยนะ
ฮะ พี่นกชัดชาย
พี่นกฮะ พี่นกค่ะพี่นกชัดช ย
ขอโทษนะครับเดี๋ยวขอทางเดินหน่อยนะครับ
ได้ค่ะเดินย่ำไปลงบนหัวใจของสำรวมได้เลยค่ะย่ำไปเลยค่ะย่ำไปเลยค่ะย่ำไป ย่ำไป
ดูรูปการแล้วเนี่ยนะละครเรื่องนี้ต้องเป็นละครสร้างสรรค์สังคมอย่างแน่นอน ดูต่อดีกว่า
อุ้ยเพื่อสำลีใช่ป่ะ
เนี่ยเพื่อพี่นกชัดชายเว้ยแกรู้ไหมเขาน่ะเป็นไอดอลของฉันเลยเมื่อกี้ฉันไม่กล้ากรีดเว้ยเดี๋ยวหาว่าแต๋วแตก
น้องสำลี จะว่าไปเนี่ยเราก็โชคดีเหมือนกันนะแล้วก็เพิ่งมองเห็นเลยเนี่ยช่วงนี้ราศีจับเมื่อเราอ่ะนี่ดูสิขนาดที่สำรวมขนาดคุณพลอยใสเนี่ยแต่งกี่เพ้าเหมือนกันนะเนี่ยแต่ยังไม่สวยเท่าเราเลยครับ ดูสิ
โอ๊ยคุณพี่ม้าคะคุณพี่ม้าไม่ต้องมาพูดให้พวกเราอิจฉาน้องเลยนะคะ
ใช่เพราะว่า พวกเราไม่คิด
ฉันเนี่ยนับถือนายจริงๆเลยนะพีมะ นับถือ ขนาดอกหักดังเป๊าะเนี่ยนะ ยังมีแรงมาทำความชั่วได้อีกเนอะ
อ๋อแน่นอน ก็เรื่องของงานกับเรื่องของหัวใจเนี่ยมันอยู่คนละฝั่งคนละฟากกัน แต่ก็สวยนะครับ
ว่าสองคนเนี่ยอยากให้ลือเนี่ยประดิษฐ์แว่นสามมิติ
เพื่อรองรับการดูละครมกุฎดอกส้มแบบสามมิติ
ว่าจะขายแว่นสามมิติ
เพื่อรองรับคนดูละครมงกุฎดอกส้มแบบสามมิติ
กับไอ้จอแบนที่ซื้อมาใหม่เนี่ยนะ
ให้กับคนที่อยากจะซื้อแว่นสามมิติ
ได้ดูละครมกุฎดอกส้มแบบสามมิติจากเทวีจอแบนที่กูกับไอ้โกนั้นลงทุนซื้อมาใหม่
แว่นสามมิติ
พอแล้ว โอ้โห พูดซะฉันอยากจะทะลุมิติไปอยู่นอกโลกแล้วเนี่ย
ที่จะทะลุไปไหนก็แล้วแต่แต่ต้องสร้างแว่นสามมิติให้อัวก่อน
ก็ได้ แต่ฉันต้องหุ้นด้วยถ้าเกิดไม่ฉันหุ้นนะ ไม่ทำ นี่ มันยากนะไอ้ของแบบเนี้ยมันต้องใช้ความสามารถพิเศษเฉพาะส่วนตัวมากๆเลย อ้าว ไม่ว่ากันเอาไงก็ได้
ก็ได้
โอ้โห นี่เลย จัดไปแว่นสามมิติเพิ่งได้ฟรีมาจากโรงหนังเมื่อกี้เอง
ไอ้จ้า
อย่านะสัญญากันแล้วลูกผู้ชายถ้าผิดสัญญาเป็นหมานะ ไม่มีอะไรมาก แค่ใส่แว่นสามมิติ มองผ่านแว่นสามมิตินี้ไปมองทุกอย่างในทีวีก็จะเป็นสามมิติ
อย่ากลัวมันเลยโกตันเสียกวงมันไม่ได้หลอกอะไรนี่นะลองดูสิลองดู
แบบนี้มันต้องลองเว้ย มาขอหน่อยเซ่
ไม่ทิ่มตาด้วย
ไม่ทิ่มตาเว้ย พร้อม
พร้อมไหมไอ้เงินไอ้ทองเปิดเทวีจอแบนแบบสามมิติได้เลย
ครับเสีย
เย้
สามมิติ
เทวีไม่ติดครับเสีย
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดา